สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสองประเทศ สงครามของอิสราเอลกับอิหร่านนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คงจะไม่เว้นจริงๆนะคะ เพราะว่าข่าวก็ยังดังพอสมควรเนาะ แล้วก็ยังมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แต่ถึงในตอนนี้นะคะก็อยากจะมาพูดถึงว่าทั้งสองประเทศนี้ไปยังไงกันบ้างแล้ว หรือว่าอยู่ในช่วงไหนแล้วเรียกได้ว่าก็ใครได้ใครเสียนะคะ ก็ลองมาดูนั่นเองค่ะ ในตรงตรงนี้นะคะถ้าเราให้เราเปรียบเทียบนะคะ ก็คือตรงตรงนี้ในการแบบถ้าเขาสมมติว่าเขาต่อยมวยอยู่นะคะสองประเทศนี้ก็เรียกได้ว่ายังเสมอกันอยู่นั่นเองค่ะ ถึงแม้อิหร่านนะคะ ว่าจะได้แต้มนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์บางคนนะคะก็คิดอยู่นะคะ ว่าอาจจะเป็นตรงบริเวณนี้เองค่ะ และในคืนวันเสาร์นะคะวันที่ สิบสาม เมษายน เจ้าอิหร่านเนี่ยเขาก็ได้แบบยิงโดรนและขีปนาวุธมากกว่า สามร้อย ลำ สามร้อย ลูกนะคะ ไปยังอิสราเอลค่ะ ก็ตามการเปิดเผยของกองทัพอิสราเอลนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าตรงนี้นะคะก็เขาโจมตีไปนะคะ เพราะว่าตอบโต้จากเหตุที่โจมตีสถานกงสุลอิหร่านในกรุงดามัสกัสนะคะ วัตถุประสงค์ทั้งหมดไว้ได้แล้วค่ะ ในก่อนหน้านั้นนะคะ ก็อิหร่านเคยออกมาขู่นะคะ ว่าเนี่ยเธอมาโจมตีทางอากาศเพื่อมาใส่คงสถานที่กงสุลของเขาเนาะในเมืองหลวงของซีเรียเมื่อวันที่หนึ่งค่ะ ก็ทำให้สังหารสมาชิกกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านนะคะไปถึงเจ็ดราย แล้วก็พลเมืองของซีเรียอีกหกรายค่ะ เรียกได้ว่าคือแบบว่าถึงอิสราเอลเขาจะไม่ได้มายอมรับตรงๆนะ แต่ก็เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าเออเนี่ยอิสราเอลอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นเองค่ะ ถึงในตรงตรงนี้นะคะ ก็แบบว่ายิงไปเมื่อในช่วงวันเสาร์ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ทำให้หลายๆอย่างนะคะ มันก็มีสิ่งที่ได้กับสิ่งที่ไม่ได้นั่นเองก็คือสิ่งที่เสียไปเรียกได้ว่าคือตั้งแต่ที่อิหร่านประกาศโจมตีอิสราเอลในครั้งนั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ทางที่ดูนะคะในทางข้อมูลจากอาลีนูรีซาเอนะคะ นักวิจัยทางอิหร่านนะคะ แล้วก็ผู้ในการศึกษาอาหรับอิหร่านนะคะ ในกรุงลอนดอนเนี่ยก็บอกว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยการโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้อิหร่านได้เปรียบเลย คือมันเห็นจุดอ่อนซะมากกว่าในการปกครองค่ะ เนื่องจากว่าโจมตีครั้งนี้นะคะ ก็ไม่โดนเป้าหมายใดๆของอิสราเอลเลย เรียกว่าตรงนี้นะคะก็เป็นที่เย่อหยันนะคะ ในหมู่บางคนในอิหร่านนั่นเอง และเขาก็ยังเชื่อเนี่ยนะคะว่าถ้าอิหร่านยังยึดมั่นในเรื่องของว่าสงครามจิตวิทยาต่อไปเนี่ยอิหร่านก็จะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นั่นเองค่ะ ให้ถามว่าสงครามจิตวิทยาคืออะไร มันก็ต้องไป search หาดูนะคะ ลองไปหาข้อมูลในเพิ่มเติมนะคะ ในตรงตรงนี้ ถ้าเราได้มาพูดอีกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสงครามจิตวิทยาคืออะไรค่ะและแน่นอนนะคะในทางกลับกันของทางดรเอริก ลานสกี้นะคะ ก็ทางนักวิจัยคนออกการนะคะ ศึกษาที่อยู่ศูนย์เมโซดาวินมหาวิทยาลัยของเทลอาวีฟนะคะ ก็ได้บอกว่าอิสราเอลเนี่ยพ่ายแพ้ด้วยการประกาศว่าภาวะตื่นตัวขั้นสุดค่ะ คือแบบว่ามันทำให้กระตุ้นนะคะ ในความวิตกกังวลของหมู่ชาวอิสราเอลค่ะ ก็หลายคนว่าอาจจะเกิดการโจมตีเช่นนี้นะคะซ้ำขึ้นนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าในขณะนี้ก็ทางนายกรัฐมนตรีอย่างเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนะคะเขาก็รู้สึกแบบมีอำนาจมากขึ้นเนาะในการโจมตีดังกล่าวค่ะ ก็แบบว่าช่วยแบบความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ ประเทศตะวันตกอย่างอื่นเองค่ะ หลังจากที่มีภาควิจารณ์นะคะ ในก่อนวันเสาร์ช่วงที่ผ่านมานั่นเอง เรียกว่าก็ได้ประโยชน์บ้างค่ะ แต่ก็ได้สูญเสียบางอย่างไปนั่นเองค่ะ และเชื่อว่าการโจมตีนั้นก็จะเห็นถึงความล้มเหลวนะคะ ในเรื่องของอิสราเอลในการรับรู้ถึงพลวัตในการอำนาจของทางตะวันออกกลางค่ะ แล้วก็ไม่สามารถป้องกันพรมแดนจากทางการโจมตีของอิหร่านได้ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะจะยังเป็นที่น่าสงสัยก็ยังเป็นที่น่าสลดหรือว่ายังเป็นที่น่าคิดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ด้วยความที่ว่าดรเอริกยังบอกอีกว่าเออเนี่ยการโจมตีของอิหร่านในครั้งนี้นะคะ ก็ทำอิสราเอลได้รับผลประโยชน์ค่ะ นี่อาจจะเป็นการจุดเปลี่ยนในเรื่องของการเมืองค่ะ เนื่องจากว่าเขาก็ได้แบบได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกเป็นครั้งแรกหลายรอบเดือนเลย เรียกได้ว่าก็กลับคืนคืนสู่แบบว่าอ้อมกอดของประเทศเหล่านี้ค่ะ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาค่ะ หลังเกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่เกิดเกิดขึ้นมาก่อน ก็พอเข้าใจกันอยู่บ้างนะคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังเห็นว่าอิสราเอลเนี่ยก็ยังเป็นเด็กที่น่ารักนะคะหรืออาจจะยังเป็นคนที่ประเทศที่ยังน่ารักในสายตาเขาอยู่ดีเนาะก็เลยแบบยังมีแบบ ในความกดดันบ้างค่ะ แต่ก็มันเป็นกดดันที่ไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะคะ คือแบบกดดันในเรื่องของแบบว่า อาจจะได้สงครามด้วยว่าเออเนี่ยก็ยังตอนนี้มันยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ อย่าให้มันเสียไปมากกว่านี้เลย ก็คือมีแบบคนสนับสนุนมีคนหนุนหลังอยู่ค่ะ ในขณะที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะคะเขาก็เผชิญในการกดดันอย่างรุนแรงค่ะ ก็ไม่ใช่แค่การประท้วงบนท้องถนนนะ แต่มันยังรวมถึงบุคคลสำคัญอย่างการระบบการปกครองอิหร่านด้วยเรียกได้ว่าก็กดดันในเรื่องของจากกองกำลังพิทักษ์นะคะ หรือการปฏิวัติอิหร่านนะคะ หลังจากการสังหารผู้นำเจ็ดคนของกลุ่มอัลกุดส์นะคะ โดยอิสราเอลนั่นเองเรียกได้ว่าก็คือแบบต้องมีการเรียกร้องให้แก้แค้นนั่นเองค่ะ คือในเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ จะยังเรียกได้ว่า เออเนาะแล้วมันจะจบกันเมื่อไหร่ค่ะ แต่เขาก็พอดูๆกันได้นะคะมือ สิ่งที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับกระโจมนี้คือมันไม่น่าแปลกใจเลยตรงที่ด้วยความที่ว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเรียกว่าเป็นวันสงครามของจิตวิทยาค่ะ คือมันก็เกิดขึ้นทางการแบบว่าโจมตีทางอากาศนะคะ ในขณะที่อิสราเอลอยู่ในโหมดที่แบบว่าตื่นตระหนกนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคือเสียหายทั้งจิตใจและก็ทรัพย์สินนั่นเองค่ะ ก็หลายๆอย่างนะคะทำให้ชาวอิสราเอลจำนวนมากเนี่ยค่ะก็ต้องหนีออกจากบ้านค่ะ เรียกได้ว่าการปฏิวัติของอิหร่านเนี่ยก็เป็นสารแห่งไฟค่ะ เรียกได้ว่าคือความสามารถเข้าไปสามารถไปเจาะลึกถึงอิสราเอลได้ และก็พอทดสอบเลยค่ะในการป้องกันภัยจากอากาศของอิสราเอลค่ะ เขายังเชื่อนะคะว่าเนี่ยเออถ้าอิหร่านฟื้นคืนศักดิ์ศรีในเรื่องของการเมืองที่สูญเสียไปนะคะ เรียกได้ว่าก็จะเป็นในเรื่องของนโยบายความอดทนในเชิงกลยุทธ์นั่นเองค่ะ ก็จะได้รับประโยชน์ในทางทหารแล้วก็เชิงกลยุทธ์ด้วย ก็ถ้าสมมติว่าชนะนะคะหรือว่าเขาได้เนี่ยก็จะแบบว่าสามารถนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะเลย ทีนี้ตรงนี้นะคะก็แบบว่าหลายๆคนนะคะ ก็แบบว่ายังมาประท้วงอยู่นะคะ เออเนี่ยที่แบบว่ามันไปโจมตีตรงนู้นน่ะเนาะมันก็ทำให้แบบว่าไม่พอใจถ้ายังไม่ถูกแก้แค้นนั่นเองค่ะ ทางฟาวาสเกเรสนะคะ ทางศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แห่งวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ลอนดอนนะคะ ก็แย้งว่าเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเขาก็ได้รับผลประโยชน์ในการโจมตีมากกว่าค่ะ ในที่อิหร่านเขาตีมานะคะด้วยความที่ว่ามันไม่ได้สร้างความเสียหายหรือมันไม่ได้แค่แบบว่าทำให้ใครเจ็บตัวเลยมันก็แบบไม่ได้เสียหายไม่ได้บาดล้มเจ็บตายอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ทางตะวันตกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็สนับสนุนอิสราเอลค่ะ โดยเฉพาะสหรัฐนะคะที่กำลังพยายามแบบระดมสนับสนุนชาติตะวันตกสำหรับอิสราเอลเพื่อสนับสนุนทางอาวุธความร่วมมือทางด้านข่าวกรอง แล้วก็สนับสนุนทางการเงินค่ะ ก็เรียกได้ว่าประธานาธิบดีอย่างโจไบเดนนะคะ ก็บอกเนี่ยคือมันก็มีแบบว่ามีการเรียกร้องให้ประชุมผู้สุดยอดของกลุ่ม จี เจ็ด นะคะ ก็เร่งด่วนนะคะในการแบบสนับสนุนอิสราเอลนั่นเองค่ะ ก็เนทันยาฮูเนี่ยเขาก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการเมืองหลังจากที่ผู้นำทั่วโลกนะคะ ก็แห่ให้ความสนใจออกจากตรงนั้นนะคะ ที่แบบว่าเกิดขึ้นในส่วนกาซานะคะ ถึงแม้ว่าจะชั่วคราวก็เถอะนะคะ ในตรงนี้ก็คือแบบว่าจะไปช่วยนั่นเองค่ะ ก็ในการสูญเสียก็ทางยุทธศาสตร์ของทางอิสราเอลนะคะ คือแต่ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันเป็นการสูญเสียตรงที่คือความบอบบางของประเทศค่ะ คืออิหร่านเขาได้รับประโยชน์ในเรื่องของการเมืองโดยตรงอะเนาะที่แบบทางประชาชนพันธมิตรและก็ศัตรูค่ะ ถึงเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับอิสราเอลค่ะ ก็เชื่อได้ว่าอิหร่านเนี่ย อิหร่านเขาพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าเออเนี่ยอิสราเอลเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เพียงลำพังค่ะ ยกเว้นนะคะเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตรทางตะวันตกค่ะ เนื่องจากว่าอเมริกาหรือสหราชอาณาจักรนะคะ หรือฝรั่งเศสจอร์แดนก็ได้ยิงแบบสกัดในเรื่องของขีปนาวุธของจำนวนมากของอิหร่านเอาไว้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าก็คือยังมีคนหนุนหลังมีคนช่วยอยู่เนาะก็อาจจะไม่ได้นั่นเองค่ะ และเขายังบอกอีกนะคะว่าเป้าหมายหลักของอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านซ้ำและซ้ำเล่าเนี่ยก็ถือให้เห็นว่าอิหร่านเนี่ยอ่อนแอนะคะ ก็ไม่กล้าเผชิญหน้าเนาะแต่การโจมตีครั้งล่าสุดเนี่ยอิหร่านเขาก็ได้ทำลายทัศนคติลงไปนั่นเองค่ะ ในขณะนี้ก็ทางภูมิภาคตัวนี้ก็เหมือนอยู่ใจกลางของพายุนั่นเองค่ะ เขาก็บอกให้คำมั่นนะคะว่าจะเร่งเร้าให้สถานการณ์เนี่ยมีความทวีแบบคูณรุนแรงขึ้นนั่นเองค่ะ และตั้งแต่นี้นะคะก็จะอาจจะอยู่ในจุดที่เกิดวิกฤตทางการเมืองทางทหารและก็ทางเศรษฐกิจค่ะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าทั้งสองประเทศนี้จะเป็นไงกันต่อนะคะ ในเรื่องของสงครามตรงนี้จะจบด้วยดีหรือจะจบด้วยแบบไหนนะคะ ก็ต้องมาดูกันต่อไป เป็นไงบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ